เรนเดอร์ realme C ห้าสิบเอ็ด มีหน้าจอ Mini Capsule ให้กล้องหลังคู่และขอบแบน มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme C ห้าสิบเอ็ด ที่จะเป็นสมาร์ทโฟนตัวกลางของ realme C Series รุ่นใหม่ เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ หลังจากที่มีภาพ render และฟีเจอร์หลักเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย ทวิตเตอร์ Paras Guglani ได้โพสต์ภาพ render ของ realme C ห้าสิบเอ็ด ที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ Mini Capsule ที่ให้ความรู้สึกคล้ายกับ Dynamic Island บน iPhone สิบสี่ Pro ครับ ซึ่งจะมีการแสดงแอนิเมชันแถบดำขึ้นมาเมื่อมีการชาร์จ และการใช้งานข้อมูลนับก้าวและการแจ้งเตือนต่างๆครับ ส่วนขอบตัวเครื่องทั้งสี่ด้านจะเป็นแบบแบนเรียบ ซึ่งฝั่งซ้ายจะมีช่องใส่ซิมการ์ด ส่วนที่ด้านขวาจะมีปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียง โดยสีสันของ realme C ห้าสิบเอ็ด จะมีสีฟ้าและสีดำในรูปลักษณ์ two-tone ที่ส่วนบนจะเป็นผิวมันเงา และส่วนล่างจะเป็นผิวด้าน นอกจากนี้